สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในแบบ Arise Crossover นะครับนะฮะก็ได้มีการอัปเดตเข้ามานะก็เป็นมินิอัปเดตนะครับผมนะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่แบบมี Battle Pass นะครับมาใหม่นะครับผมนะทุกคนแล้วก็จะได้อ่าไอ้เจ้าตัวนี้เข้ามานะครับถ้าเราทำ Battle Pass ครบนะทุกคนแต่ว่าผมแม่งเอาตั๋วไปซื้อไอ้ Legend Core หมดแล้วทุกคนไม่น่าเลยกูโอ้โหไม่ได้ปลดเลยฮะทุกคนก็มีประมาณร้อยเวลนะครับผมนะไอ้พวกเหรียญนี้นะครับผมนะเราสามารถที่จะเอาไปครับ ตัวละครสุดโหดได้ผมบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับผมนะทุกคน คือแบบว่าอย่าพลาดเลยนี่ฮะนี่นี่มัน rank UGM บวกนะครับผมนะทุกคนโคตรโหดนะมีอยู่สามตัวนะครับผมนะนี่ rank UGM หนึ่งสองสามประมาณนี้นะครับนะทุกคนเห็นปะ นี่เอาอันนี้ตัวที่หนึ่ง อันนี้ก็ตัวที่สองนะ UGM บวกเหมือนกันนะครับนะทุกคนแล้วก็นี่ก็ตัวที่สามนะ UGM บวกเหมือนกันนะครับก็จะใช้เหรียญของเอ่อ ในพรีเมียมนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้แต่ถ้าเราซื้อนะครับนะซื้อแบบแพ็คพรีเมียมนะครับนะมันก็เราจะได้แบบเหรียญเยอะขึ้นนะครับแล้วก็แลกตัวได้เยอะขึ้นนั่นเองนะแบบแพ็คฟรีก็ยังมีนะทุกคนเห็นไหมสีเทานะก็ไปแลกได้เหมือนกันนะครับผมแพ็คฟรีแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ตั๋วซื้อดีกว่านะครับนะทุกคน ดูดิโอ้ตัวมันยังโหดอะทุกคนแล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมความเร็วร้อยยี่สิบห้าเป็นช้างแมมมอสนะฮะแล้วก็มีมังกรดำนะครับผมทุกคน นี่ฮะใช้เหรียญแลกเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรวะ ดูไม่ออกอะ <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะใช้เหรียญแลกเหมือนกันนะเหรียญเทานะครับทุกคนผมบอกเลยว่า Battle Pass นะครับนะทุกคนค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีการอัปเดตทีมนะอัพทีมอะไรประมาณนี้จัดเซตทีมนะผมแต่เราก็ผมก็ไม่สนใจแล้วผมก็ใส่ทีม ที่โหดที่สุดของผมอยู่ดีนะครับทุกคน โอ้แต่ผมเสียดายผมไปเอา เอาเอาตั๋วไปซื้อ <laughs> Legend Core มาแล้วโคตรโง่เลยกู <laughs> แม่งแม่งตอนแรกผมก็นึกว่าซื้อตรงเนี้ยมันจะได้แบบเอ่อ Legend Core เยอะนะทุกคนแม่งผมลืมอ่านไปมันให้ทีละทีละอันโอ้โหกูแทบร้องอะทุกคนแม่งผมซื้อไปแบบเยอะเหมือนกันนะผมมี Legend Core เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เอ่อ Legend Core ผมมีประมาณ อยู่ไหนวะ นี่ ยี่สิบเอ็ดอันอะ <laughs> แม่งเอ้ยกูไม่น่าเลยทุกคนเออแล้วก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวจะให้ดูมันเป็นที่สุ่มเอ่อ นี่อยู่อยู่ที่เมืองที่หนึ่งครับโลกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปดูนี่ฮะมันจะเป็นที่สุ่มมาใหม่นะครับนะอยู่ที่อ่าโลกหนึ่งนะครับนะอยู่ที่เกาะนารูโตะเลยนะครับนะทุกคนมันจะเป็นอ่า เหมือนอารมณ์แบบเกาะของไซตามะกับเกาะฟรีเลนแหละนะครับนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่เราก็มาเก็บได้นะครับนะทุกคนมันก็จะแบบ ช่วยเพิ่มความโหดอยู่นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดู เฮ้ยแบบไม่โหลด อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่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  นี่นะครับผมนะฮะ นี่แล้วก็เอามาสุ่มนะครับผมนะทุกคนสุ่มแต่ว่าผมสุ่มแล้วแล้วผมสุ่มได้อัน โหดสุดของเกาะนี้แล้วนั่นก็คือเพิ่มเอ่อ Shadow Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะทุกคนของเกาะนาโตะนะครับผมนะก็ใส่โค้ดนี้นะครับนะทุกคนใส่โค้ดมันจะได้เอ่อเขาเรียกอะไรนะ มันจะได้ให้เราสุ่มฟรีห้าครั้งนะครับผมนะโดยที่เราไม่ต้องลงเกาะนารูโตะเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดู นี่ เนี่ยใส่ไปโค้ด เมดสองนะฮะแล้วก็แม็กเอ้ยแล้วก็เมด บี พี นะครับผมนะก็ใส่ไปนะครับทุกคนมันก็จะได้ให้เราสุ่มฟรีนะฮะแล้วก็จะมีของเกาะอันนี้ด้วยนะครับของบลีดนะครับทุกคนของบลีดนี่น่าจะเป็นแบบบวก อ่าของ Shadow Damage เอ้ยไม่ใช่ดิ Weapon Damage นะครับนะทุกคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวไปดูกันโอเคระหว่างวินไปนะครับผมนะทุกคนก็ขออนุญาตโปรโมทสปอนกันละกันนะครับ อ่าร้าน Nemo Shop นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านกิฟต์เกมพาร์ทนะครับทุกคนผมแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะครับแล้วก็ยังมีรับบริการอ่าฟาร์มทุกแบบด้วยนะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะทุกคนแอป UgPhone นะครับนะเป็นแอป เอ เอฟ เค ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะสำหรับใครที่กำลังมองหาแอป เอ เอฟ เค นะผมแนะนำ UgPhone เลยนะครับนะทุกคนก็ เป็นอ่าผมใช้อยู่ทุกวันนะครับนะทุกคนแล้วก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับนะทุกคนแล้วก็เอ่อโค้ดนะครับนะใส่โค้ดผมด้วยนะแล้วก็จะได้สิทธิ์ทดลองใช้ฟรีนะครับนะทุกคนลองใช้กันดูนะของฟรีใครจะไม่ชอบใช่ไหม โอเคมาละ ตรงบลีดนะครับนะเกาะบลีดจะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่มันจะเป็นรูปดาบตรงนี้นะครับผมนะคุยกับไอเซนนะฮะแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นดาบนะก็หายากสุดก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแล้วก็จะได้ Weapon Damage ขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็ถือว่ามาไล่เก็บยอดได้นะครับสำหรับอัปเดตนี้ก็คือมันมินิอัปเดตอะเนาะมันเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมกลับมาโลกสองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะทุกคนก็เอ่อผมลืมบอกนะครับนะทุกคนอันนี้มันมีอันนี้แล้วนะครับผมนะการันตีนะครับผมนะทุกคนเห็นปะ ซึ่ง Secret นะข้างล่างนะครับผมนะเอ่อห้าทับหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบนะครับนะทุกคนก็คือจะการันตี Secret นั่นเองนะครับผมนะซึ่งไอ้เมื่อวานผมเพิ่งส่งไปประมาณ สองพัน แต้มนะครับผมนะทุกคนโอ้โห แล้วแม่งคือแบบ มันเพิ่งอัปเดตการันตีมาวันนี้โอเคฮะไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับแล้วก็ถือว่าดีเหมือนกันนะมีการันตีนะครับทุกคนผมก็น่าจะเก็บการันตีแหละทรงนี้นะครับอ้าวแล้วผมใช้ นี่ทำไมเนี่ยใช้นี้ดิเออ <laughs> ใช้ของกระจอกเฉย โอเคฮะแล้วก็จะมีอัปเดตเหมือนกับจะมีอัปเดตเอ่อเพิ่ม ฉายาเข้ามาด้วยนะครับนะทุกคนเป็นฉายาเกี่ยวกับชั้นปะ ร้อยชั้นอะทุกคนมันจะมีชั้นเนี่ยยี่สิบห้าหรืออะไรอย่างงี้นะครับนี่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยชั้นเอ่อฉายาชั้นร้อยยี่สิบห้ากับสองร้อยนะครับนะทุกคนก็จะมีฉายาเข้ามานะครับทุกคนก็ถือว่า ใครไปถึงก็ไปกันเลย <laughs> แต่ฉายามันโหดมากเลยนะทุกคนเออแต่ผมยังไปไม่ถึงนะฮะเงาผมยังกระจอกงอกๆอยู่เลยเดี๋ยวผมไปทำ ทำเงา แรง อันนี้ก่อนแล้วกันเอ้ยผมทำ relic ก่อนดีกว่าเอ้ย relic โอ้โหผมต้องไปหา relic อันนี้อีกแล้วนี่อีกอันนี้หว่า relic ชั้นร้อยอ่ะยังไม่มีเลยทุกคนนะ relic ชั้นร้อย เดี๋ยวผม อัพ relic ก่อนแล้วกัน ผมอัพ relic เอ่อ อัพดาบเต็มแล้ว สมุด อัพ relic สมุด ก่อนแล้วกันทุกคน ถ้าเอาไข่มาทุกคน ถ้าอัพไข่มาเราจะใส่แทนอันไหนดีอะ แต่ละอันก็เพิ่มโหดเหมือนกันนะเนี่ย นี่ยี่สิบสาม นี่ยี่สิบหก อัพ อัพสมุดก่อนแล้วกัน โอเค อัพสมุดก่อน โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค สมุด โอ้สิบเลยเหรอ <laughs> ยี่สิบแปดเวล จัดไป โอเค นี่ก็จัดไป ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวค่อยหาใหม่ฮะทุกคน โอเค น่าจะหมดแล้ว regen ของผม แม่งผง regen ใช้โคตรเยอะเลย ผมจะบอกให้ ไม่เงี้ย N บวก ขาด ขาดเลือดครับผม เดี๋ยวดูเงาดิ damage เท่าไหร่ละ หกร้อยยูดี วู้ฮู้โคตรโหดอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมไปฟาร์ม เอ่อ ผมยังคิดหนักอยู่เลย ผมจะฟาร์มอะไรต่อดีว่าใครแนะนำผมได้บ้าง ผมจะไปฟาร์ม ผมจะไปฟาร์มตั๋ว แล้วมาปลด Battle Pass ดีไหม ผมว่าฟาร์มตั๋วปลด Battle Pass เอา rank UGM บวก ผมก็น่าจะคุ้มกว่านะ จริงๆนะตอนนี้ เออ แล้วก็ค่อยไปฟาร์ม Legend Core นะครับผมนะ เออ โอเค เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม คิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนก็ผมแอบซุ่มทำ map อยู่นะครับผมนะ ก็ผมจะมาแอบโปรโมทอย่างนี้แหละนะ พูดทุกคลิปแหละกู <laughs> ก็เราติดตามกันได้นะครับผมสำหรับแบบผมนะแนว อ่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับนะทุกคน แล้วก็แนวแบบ เอ้ย ผมลืมบอก อ่า มันมีอันนี้ด้วย อีเวนต์สายฟ้าทุกคนเห็นปะ คือมันจะเป็นแบบเกาะสายฟ้าฟาดลง ลง ลงเกาะ เดี๋ยวผมไปดูให้ นี่กำลังจะจบคลิปเลย ดีนะว่าอีเวนต์มันมาพอดีฮะ นี่เห็นปะทุกคนมันจะเห็น เอ่อ ตรงเกาะนั้นมันจะมีสีเหลืองๆเห็นปะ มันจะมีแบบฟ้าผ่าลงมานะครับผมนะ แล้วก็ฟ้าผ่าใส่มอนอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะได้แบบ เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นนะ แล้วก็ได้กุญแจได้ เอ่อ ผงได้ คออะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ ไปฟาร์มนะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย พอเรามาถึงไงนะ มันจะฟ้าผ่าแบบนี้อะ เอ้า นี่นี่นี่อย่างงี้อย่างงี้ เห็นปะ อุ้ย แล้วพอมันผ่าใส่มอนนะครับนะ เราก็จะได้ของนะทุกคนเดี๋ยวดู เห็นไหม ลงไปตีละ เห็นไหมทุกคนเห็นปะมันจะได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะฮะ อุ้ย มีคนมาแย่งฟาร์มมันเต็มเลยทุกคนแม่งไง โอ้ย มีคนแย่งฟาร์มเต็มเลย <laughs> เห็นไหมได้ โอ้โห ได้ เอ็กซ์ พี ทีละห้าสิบแปดอะ ตัวละห้าสิบแปด ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคน ถ้าอยู่เซิร์ฟวีก็ถือว่ามาฟาร์ม ชิวๆเลย อ้าว แล้วมันไม่ได้ Legend Core เหรอวะ อ๋อ ไม่ได้ Legend Core เหรอ ทำไมตอนแรกผมได้ Legend Core วะทุกคน ไม่ใช่ Legend Core ดิพวกแบบ Core อะ อ้าว นี่นี่ได้ฮะ ได้ Core เห็นปะทุกคน เห็นปะ แต่นานๆทีจะได้ครับ อืม โอเค เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม บาย